กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องพายุโนรูฉบับที่แปดลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลาตีสี่ของวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พายุไต้ฝุ่นโนรู บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางออกไปทางทิศตะวันออกประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร จากเมืองดานังประเทศเวียดนาม หรือที่ละติจูด สิบห้าจุดหก องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและพายุดีเปรสชันตามลำดับ โดยจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางของประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีฝนตกหนักหลายที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งกับมีลมแรง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่ง ให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยนะครับ พายุโนรูนี้ถือว่าเป็นพายุที่แรงมากนะครับ เนื่องจากเป็นซุปเปอร์พายุนะครับ ก็ระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ยุ้ยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ